สวัสดีครับเพื่อนๆ แวะมาทักทายกัน ก่อนนอนนะครับ มีเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคน สอบถามมานะครับว่า ไม้ที่มันเป็น บิดๆแบบนี้นะครับ มัน เกิดจากธรรมชาติหรือว่าเราดัดนะครับ อันนี้ ส่วนมากไม้ไม้ที่บ้านจะเป็นเกิดจาก ใช้ดัดนะ ไม่ได้เป็นไม้ที่ขุด เริ่มต้นเลยมันก็จะเป็นไม้ตรงๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างเพิ่งเอากลับมา จากที่ชำไว้ เพิ่งเอาขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นต้นไกรใบแดงนะครับ เนี่ย เนี่ยลำต้นสักประมาณ เกือบๆจะประมาณตะเกียบแบบนี้นะครับ เราก็ เอามา ดัดทิ้งไว้ได้แล้วเราก็ปล่อยโตนะ พอมันแน่นลวดแล้วเราก็ปล่อย แบบเนี้ย นี่ครับ เราก็ดัดได้ทั้งลำต้นแล้วก็เอา รากเอาอะไรมา ดัดมาจัดได้ เนี่ยนะครับ เราเริ่มกันจากปัก กิ่งเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วเราก็ปล่อยโต พอโตก็ ค่อยๆดัดทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยโตนะครับ พอ ผ่านเวลาไปนะครับ ลำต้นที่เรา ดัดไว้เล็กๆ มันก็จะ มันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็มีลีลานะครับ ถ้าเป็นพวก ไม้ที่เล่นจิ๋วๆได้แบบไซส์อย่างเงี้ยก็ ไซส์สักนิ้วก้อยนิ้วชี้อะไรก็ก็เล่นได้ละ แบบนี้ครับ นี่ก็เป็น หลินซามหรือว่าม่วงเจริญตัวใบกลางนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ พอกิ่งใหญ่แล้วมันค่อนข้างเปราะนะครับ เราก็ต้องดัดไว้ ตั้งแต่เล็กครับ นะครับ หลายๆไม้ที่ ที่กิ่งมันเปราะนะครับ เราดัดไว้ตั้งแต่เล็กได้ พอประ ประคองไว้แล้วปล่อยโตมันก็จะ อยู่ทรงนะครับ นี่นะครับ ที่มี เพื่อนๆสอบถามมานะ บางคน ยังไม่เคยเลี้ยงพอเห็นแล้วก็อาจจะ งงว่ามันมันมันเกิด ขึ้นจากอะไรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองมาลองมาลองดัด ชุดนี้ดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ